สิ่งที่มีคุณค่าสำหรับชาวนาชาวสวนนะครับ และไม่ควรมองข้าม ก็คือฟางข้าวนะครับผมทำไมผมถึงพูดแบบนี้ ก็เพราะว่า ฟางข้าวนะครับ เราสามารถที่จะนำไป เลี้ยงสัตว์ได้ และสามารถที่จะนำไปปลูกต้นไม้ได้ อีกอย่างหนึ่งสามารถที่จะนำไปบำรุงดินได้ด้วยนะครับ ฟางข้าวนะครับ เกิดจากการที่เราเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ เมื่อเราเกี่ยวข้าวเสร็จ เราก็จะเหลือฟางข้าวนะครับ ฟางข้าวเหล่านี้เราควรที่จะหาพื้นที่เก็บ ไม่ว่าจะเป็นการทำโรงเรือนหรือแม้แต่กระทั่ง การอัดเป็นก้อนนะครับ ให้รถเขามาอัดให้อย่างเงี้ยครับ หรือบางคนถ้าไม่มีงบในการอัดเป็นก้อน ก็ควรที่จะทำโรงเรือนนะครับ เก็บฟางข้าวไว้อย่างน้อยๆเราก็สามารถที่จะใช้ฟางข้าวในการเลี้ยงสัตว์หรือว่าปลูกพืชปลูกต้นไม้ได้